ครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการของสโมสรเชียงใหม่
ครับ
FC นะครับกับรายการ Inside
ไทเกอร์เป็นไง
Tiger โอ้โห เนี่ย
<laughs> ครับ
ก็นี่แหละฮะสถานการณ์ล่าสุดของเชียงใหม่ FC ครับท่านผู้ชมตอนนี้ถ้าดูจากตารางคะแนนครับพี่เอกเราห่างจากโควต้าเลื่อนชั้นอยู่แค่3แต้ม ก็ถือว่าไม่
ไม่
หนักหนาสาหัสมากเพราะว่าเส้นทางอีกยาวไกล
เดชะบุญไง
ครับ แต่เกมล่าสุดที่แฟนๆอาจจะบ่นเสียดายกันเป็นแถวเลยเพราะว่าเราเปิดบ้านเจอกับ
อ่า
BBCU แบ่งแต้มเสมอ 0-0 ครับเป็นยังไงฮะทัศนะหลังจากชมเกมแล้ว
อ่า อย่างที่บอกอะเดชะบุญ
ครับ
วันที่แข่งนะเสมอหมด
ใช่
<laughs>
สถานการณ์สนามอื่นเป็นใจด้วยเราแข่งก่อนเขานะ
เออเสมอหมด
ครับ
ก็เลยทำให้คะแนนไม่ทิ้งกันเยอะ
ถูกต้องฮะ
แล้วก็ เราก็เล่น เอาพูดตรงๆนะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าเอาผมอันนั้นมุมผมเลยนะผมดูจาก ผลงานแล้วดูจากลูกเกมแล้วนะเหนื่อยจริงๆ
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมไม่ rotation ถามว่าอ่ะก็อีกหนึ่งก็เจ็บถูกไหมเจ็บด้วยแล้วก็ตำแหน่งที่ rotation มันโรไม่ได้ อีกอย่าง BBCU เนี่ยก็เป็นทีมที่ไม่ธรรมดาคุณแบงค์
เขาประสบการณ์ไทยลีก
เอาเทียบคลาสกันเลยคือยังไงเขาก็อยู่ในเกณฑ์คลาสที่เหนือกับเรา
ครับ ถูกต้อง
นะฮะไม่ใช่เหมือน
ก็อย่าลืมเราแพ้ทางเขามาตลอดด้วยนะ
ใช่ครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งผลออกมาเสมอเนี่ยผมว่าโอเคนะ
อย่างน้อยเราไม่เสียประตูในบ้านนะ
ถูกต้อง
ตอนนี้ถ้าไปดูตารางเนี่ยเชียงใหม่ FC เป็นทีมเดียวใน ดิวิชั่น1หรือว่าไทยลีก2นะที่ไม่เสียประตูในบ้านเลยสักลูกเลย
น่ะเห็นไหม
นะ
เออ
แต่วันนั้นกัสมี่ก็มีโอกาสแต่ก็ยังยิงเราไม่ได้นะโอเค
โอ้โห น่ะกัดมี่เขาก็หงุดหงิดว่าจังหวะที่เขาจะได้ประตูเห็นไหมหลายลูกเขาก็ทำไม่ได้
ครับแต่
เราเองก็เหมือนกัน
ถูกต้องแต่วันนั้นเกมรุกของเราก็ยอมรับว่าค่อนจะอึดอัดต่อเกมกันไม่ค่อยจะได้
อืม ครับผม
ก็คือหาโอกาสยิงเขาน้อยมากๆแล้วก็ถือว่าเราก็โชคดีด้วยที่ไม่เสียประตูให้กับผู้มาเยือนก็ถือว่าได้หนึ่งแต้มที่ไม่เสียหายมากนะแฟนบอลอาจจะคาดหวังให้เราแบบเล่นในบ้านชนะทุกนัดเลยแล้วก็ใครก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่บางทีต้องมีหลายปัจจัยด้วยนะต้องดูกันต่อไป
อ่า อันดับคะแนนยังสวยอยู่
ยังเกาะกลุ่มอยู่
ยังเกาะกลุ่มอยู่นะครับ
ครับ แล้วก็นี่ฮะมีข่าวดี สำหรับ คนที่อยากจะซื้อตั๋วแบบสะดวกหน่อย
อ๋อ
สำหรับการเล่นในบ้าน ตอนนี้สโมสรครับพี่เอกเขามีความเป็นอินเตอร์ความเป็นสากลมากขึ้นก็คือซื้อตั๋วผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส
อือหือ โอ้โห นี่ผมฝันมานานแล้วนะ
<laughs> นี่เลยฮะ
จริงๆ
จะเริ่มเดือนเมษายนนี้เลย
โอ้โห
ครับ
ก็คือ
2 เมษายนเจอกับอาร์มี่
อาร์มี่
อ่ะ
ใช่ไหม
ขั้นตอนเป็นยังไงพี่เอกไหนๆก็ทำบ่อยเพราะว่า
โอ้โห ก็
ทีมชาติเขาซื้อผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้
ง่ายๆเลยนะ
อ่ะขั้นตอนแรกอ่ะขั้นตอนแรก
ง่ายๆเลยเดินไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส
ครับ
เคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ถูกต้องฮะ
ความจริงมีหลายที่นะ
ใช่ใช่
แต่ที่เยอะและใกล้ที่สุดก็คือเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเดินเข้าไปบอกพนักงานว่า
ขนมจีบซาลาเปา
เฮ้ยไม่ใช่ จะดูคู่เชียงใหม่
ครับ
นะครับพบกับทีม
แมนยูอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหแมนยูเลยเหรอ
<laughs> นี่คือเฉพาะเกมในบ้านนะเกมในบ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานก็จะขี่กึ๊กกึ๊กกึ๊กมาว่า
ครับ โซนไหน
โซนของเชียงใหม่ก็
ครับ
ดูไม่ยากก็มีแค่ W นะครับ N
N
แล้วก็ E
ก็มี3โซน
เอาง่ายๆก็คือ W ก็คือเสือใหญ่
ฝั่งหลังคา
จ้าจากหลังคาแล้วก็ N เนี่ยก็จะเป็น
ฝั่ง
ช้างพายแล้วก็สิงห์เหนือเสือใต้อุลต้า
อุลตร้า ใช่ใช่
E ก็ง่ายๆก็คือหมาเห่าใบตองแห้งตรงนั้นเลย
มาเห่าโอเคครับผม
นะครับ S เพราะเป็นของเยือนใช่ครับ
ทีมเยือน ครับผม
หลังจากนั้น
พอเลือกเสร็จก็จ่ายตังค์ไปนะซึ่งเขาจะบวกเพิ่มกี่บาท
ก็ 15 บาทเป็นค่าบริการนะครับ
15บาท ซึ่งเป็นค่าบริการครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปที่สนาม
เราก็จะได้ เหมือนเป็นสลิปมาซึ่งสลิปเนี่ยต้องไปแลกเป็นตั๋วกระดาษมา
เป็นตั๋วกระดาษ
โอเคแล้วก็เอาตั๋วกระดาษเนี้ย วันแข่งอ่ะเอามาด้วยอย่าลืมนะ
ครับ
<laughs> ไปถึงสนามไม่เอาตั๋วกระดาษมาไปที่หน้า ประตูทางเข้าเจ้าที่เขาจะสแกน
ครับ สแกน QR code หรือว่า
QR code
bar code อะไรนั่นแหละ
ครับผมเพื่อตรวจเช็คแล้วเขาก็จะเอามือพี่เอกมาแล้วก็
ครับ
ปึ้งบนมือแล้วก็ปึ้งที่ตั๋วด้วย2จุดบนข้อมือกับบนตั๋ว
ปึ้ง โอ้โห ก็คือรวดเร็วเลย
เพื่อที่จะป้องกันการกลับมาใช้ซ้ำใช่
ตั๋ววน
ทีนี้นะผู้ชมคนที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วตั๋วแบบนี้จะเล่นเกมได้ไหมไม่ต้องห่วงนะดูภาพที่ผมขึ้นให้ ตั๋วกระดาษที่ว่าเนี่ย เขาจะมีพื้นที่ด้านริมหรือด้านต้นขั้วเพื่อให้สำหรับฉีกสำหรับเล่นเกมด้วย
หย่อนรางวัล
ตอนพักครึ่งก็จะได้มีสิทธิ์ในการร่วมสนุกด้วย
ครับต้องขอย้ำนะครับว่าต้องไปก่อนเคาน์เตอร์เซอร์วิสเนี่ย ปิด2 ชั่วโมง
ก่อนเกมจะเริ่ม2 ชั่วโมง
5 โมงนี้ไม่ทันนะ
ไม่ทัน
ต้องไปก่อนเอาง่ายๆคุณแบงก์ก็คือ1
หมายถึงถ้าบอลเตะทุ่มอ่ะนะ
วันเนี่ยกำลังดี นะฮะ
ครับ
เอาง่ายเหมือนซื้อบัตรตั๋วทีมชาติเลยเหมือนกันเลย
ครับผม
นะ
ก็จะเริ่มในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะผมจำไม่ผิดก็คือ2
ครับ ครับ
เมษายนที่เราเปิดบ้านเจอกับอาร์มี่
ครับผม
ยูไนเต็ดนะฮะก็ไปลองดูได้สำหรับท่านที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วไม่อยากจะไปต่อคิวที่หน้าสนามในวันแข่งก็สามารถมาซื้อตั๋วผ่านเคาน์เตอร์เซเว่นได้เซเว่นเยอะแยะเลย
ครับผมครับ
เอาพูดถึงเกมหน้าต่อไปครับพี่เอก
อ่าฮะ
โอ้โหเป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งเลย
ออกเยอะนะ
เกม FC ต้องออกนอกบ้านไปเยือนทีมที่อยู่ใต้สุดของไทยลีก 2วัวชนจากแดนใต้ฮะสงขลายูไนเต็ด
โอ้โห โอ้โห นี่เขากลับมาใช้สนามตินยัง
เลข2ครับผม
โอ้โหจะบอกว่าไปนาทวี
นาทวีสเตเดียม
โอ้ถ้านาทวีนี่ ผมนับถือเลยนะ ใครไปเนี่ยเก่งมากจริง
เขาบอกอีก60กว่ากิโลก็จะเข้าเขต3จังหวัดชายแดนใต้แล้ว
ๆใช่ครับ
อำเภอนาทวีนะฮะ
จะติดกับปัตตานี
ครับผม
ยะลาเหรอนะฮะ
นะ
ครับ
ก็ปีนี้ครับพี่เอก สงขลายูไนเต็ด ผมต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนเดิม มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปทั้ง
อืม
บอร์ดบริหารประธานหรือแม้แต่ผู้จัดการทีม
อันดับคะแนนเขาก็ไม่ค่อยดีนะ
นักเตะนี่ โละเกือบหมดเลยนะปีที่แล้ววิลเลียนโมต้าหรือว่าซัวเรสที่เคยมีข่าวกับเราเขาไม่อยู่กับสงขลานะเขาออกมาหมดแล้วนะตอนนี้
อ่า รวมถึงโค้ชด้วย
โค้ชสมชายก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
มือดีนะ
ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าผมเช็คดูนะผู้เล่นเก่าจากปีที่แล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่ 4-5 คนเองฮะอย่างตัวไทยก็มีกัปตันทีมอย่างยุทธนาใจแก้ว
ครับ อือฮึ
พัฒนาซอกจอหออันนี้น่าจะคุ้นกันดีครับผมแล้วก็ฟรานซิสโกซัวเรสซึ่งเป็นพี่น้องกับ
อ่าครับ อ๋อ
ซัวเรสที่มีข่าวกับเรานั่นแหละครับผม
ครับครับ
ฟรานซิสโกซัวเรสยังอยู่นะฮะ แล้วก็นี่เลยฮะ กุนซือของพวกเขาเนี่ยปีนี้ก็คือโค้ชเลียบนะฮะวสันต์สังฆพันธ์ซึ่งเป็นคนนาทวีโดยกำเนิด
โอ้โห
แต่ดีกรีไม่ธรรมดานะเพราะว่า
อืม
ปีที่แล้วเขาก็เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับไทยฮอนด้าด้วยนะฮะ
อ
แล้วก็เคืยคุมปัตตานี
ม
FC รวมไปถึงเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับนพพรเอกศาสตราด้วยนะครับปีนี้ก็ได้คุมสงขลาแบบเต็มๆตัวเลยนะฮะ
อือหือ ครับ
ส่วนตัวต่างชาติที่เราต้องระวังนะซึ่งคัมเบก็ศึกษามาแล้ว
ครับ
ก็นอกจากฟรานซิสโกโซเลสแล้วเขาก็ยังมีดาบิดดาซินวาคนนี้พี่เอกน่าจะคุ้นเพราะว่าปีที่แล้วเขาเล่นปีกให้กับบางกอกเห็นไหม
อยู่บางกอกฮะ ใช่บางกอก
ที่แบบผิวดำๆหน่อยเป็นนักเตะจากโปรตุเกส
ครับ อ่า
ครับผม แล้วก็มีกอก้าเวลัสโกมิดฟิลด์ชาวสเปนนะนี่เคยเล่นในทั้งศรีสะเกษท่าเรือแล้วก็ขอนแก่นนะครับปีนี้ก็มาอยู่สงขลาแล้ว
อ๋อกอก้า อ่า ครับครับ
แล้วก็นี่ฮะกองหน้าจอมเก๋าพี่เอกต้องคุ้นหู
อือหือ
อายุ 34 ปีแล้วเป็นชาวจอร์เจีย
ครับ
จอร์จี้ซิมารูคิเซ่
โอ้โห
คนนี้เล่นในเมืองไทยมาโหหลายปีมาก
จอร์จี้นี่ คิดยังไงไป สงขลา
<laughs> ชื่อมาโผล่เอาตอนนี้แบบใกล้จะประกาศรายชื่อแล้วอะนะฮะ
เออ โอ้โห
ก็คนนี้เนี่ยเคยอยู่ TTM เชียงใหม่มาก่อนด้วยนะ นานมากแล้วเคยอยู่บางกอกกล๊าสด้วย
TDM ยาสูบ โอ
คือเป็นนัก้เตะรุ่นแบบรุ่นเดอะรุ่นเก่ากึกเลยนะฮะ
อ่า ครับครับเหมือนรุ่นเดียวกับพอยคาโลไง
ประมาณนั้น แล้วก็ยังมีกองหลังชาวเกาหลีใต้นะ
ครับ
บูยุนนะฮะก็คงจะได้ทักทายกับโจแตกยุน
อะไรนะมูยุน
บูยุน
มูยุน มู
บู
อ๋อวู
ยุนกองหลังชาวเกาหลีใต้นะครับ ก็นี่แหละคือผู้เล่นต่างชาติที่คิดว่าเราอาจจะต้องเจอในเกมที่นาทวีวันนี้ส่วนนักเตะไทยก็มีผู้เล่นเก่าเชียงใหม่ด้วย
อืม อ๋อนี่ไงอีฟาน
เจ้าปัง อิรฟานเจแน
ใช่
ตอนนี้มาอยู่กับสงขลาก็ถือว่าได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วย
ใกล้บ้านเลยสบายเลย
ใกล้บ้านเลยนะฮะได้เจอกันแน่นอนนะครับส่วนสนามอย่างที่พี่เอกบอกไปฮะว่า
ครับ
เกมนี้เราจะต้องไปเตะที่นาทีวีสเตเดียมก่อน เขาจะไปใช้สนามตินสุรานนท์เนี่ยเลข2ซึ่งเขาปรับความจุนะจาก 35,000 ขยับไปเป็น 45,000 เลยนะ
เขาเตรียมไงเขาใส่เก้าอี้
ใช่เป็นรองแค่ราชมังกีฬาสถานนะในไทย
เขาเตรียม ใช่เขาเตรียมเพื่อจะจัดกีฬาใหญ่ๆ
กีฬาแห่งชาติปีนี้แหละครับผม
ใช่ ใช่ เหลือเชียงใหม่เนี่ยยังไม่ได้ใส่เก้าอี้เลย แต่คงไม่นานนะคงจะได้ใส่เก้าอี้แล้วล่ะ
สร้างสนามใหม่ใช่ไหม
ฮะไม่เชียงใหม่เขาใส่เก้าอี้ไง
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่า AFC เนี่ยสนามจากปัจจุบันนี้ AFC ต้องใส่เก้าอี้หมด
ครับ ถูก
เชียงใหม่ก็คงไม่นานเนี่ยเดี๋ยวได้ใส่
โอเคครับ
ฮะ
แล้วก็นี่ครับผู้ชมผลงานของ สงขลาเตะมา7นัดเนี่ยเพิ่งชนะแค่เกมเดียวครับพี่เอก
นั่นไง นั่นไง
เป็นโอกาสดีเพราะเปิดบ้านชนะหนองบัว
ครับ
1-0 แล้วก็แพ้ไปแล้วถึง4นัดนะ
ครับ เนี่ย
อย่างที่ผมบอกไปปีนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะครับ
ครับ
เล่นในบ้านมา3นัดแพ้คาบ้านไปสัก2นัดแล้ว
นั่นไง แพ้ชัยนาทนี่ใช่ไหม
นาทวี แพ้ประจวบกับชัยนาทครับผม
อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือสงขลาตอนนี้เขาอัดอั้นเพราะเขาไม่ชนะมา4เกมติดแล้ว
ครับ
เป็นการแพ้ถึง3นัดเขาก็คงกะจะแบบ ในบ้านด้วยนะคงกะจะเต็มที่กับเราตรงนี้เราต้องระวังให้ดีนะครับ
อือ
นัดล่าสุดที่ลงสนามไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะบุกเสมอเกษตรศาสตร์ 2-2 เรียกว่า
อืม
มาไล่ตีเสมอเอาได้นาทีสุดท้ายเลยฮะสงขลาไม่ยอมแพ้ไล่ตีเสมอได้นะฮะครับผม
อืม อือ
คู่นี้เจอกันในดิวิชั่น1 6 ครั้งครับพี่เอก
ครับ
สงขลาชนะ3เราชนะ2แล้วก็เสมอ 1ปีที่แล้วเราแพ้ทั้งไปและกลับด้วยฝีมือการคุมทีมของเดอะคอสชโค้ชสมชายมากบุญ
ครับ ครับ ครับ
เราโดนทั้งเหย้าและเยือนเลยนะฮะ เรามาเยือนที่สงขลาเนี่ย3ครั้งแพ้ไปสัก2ฮะ ผลสุดท้ายที่บุกชนะพี่เอกน่าจะจำได้ฮะ
จำได้
นัดแรกของใครฮะ
มิวระ จำได้นัดเนี้ย
บุกไปชนะ 1-0 นั่นแหละคือครั้งเดียวที่เราบุกชนะปี 2015 เป็นเกมเปิดฤดูกาลเลยนะฮะ
ใช่แฟนบอลมีแฟนบอลเชียงใหม่ไปด้วยขากลับมายิ่งใหญ่ ปิดสนามบินเลย <laughs> ฉลอง
<laughs> คิดว่าเกมนี้ฮะที่นาทีวีสเตเดียมบุกไปเยือนวัวชนจากแดนใต้เราจะเป็นไงครับพี่
อ่า คือนัดเนี้ยเชียงใหม่อ่ะค่อนข้างที่จะได้เหมือนกับว่า แบบ พักผ่อนเต็มที่พูดตรงเลยนะ
ครับครับ
พอเราแข่งวันเสาร์ไง แล้วก็ยาวยาวมาจนถึงวันเดินทาง
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่เกมของสงขลาเนี่ย
อืม
เขาไม่ค่อย ดีเหมือนปีที่แล้วเอาพูดตรงเลย
เปลี่ยนไปเยอะครับ
นัดนี้เนี่ย
ครับ
เชียงใหม่แพ้ไม่ได้นะ
คือพี่เอกคิดว่าต้องมีแต้มกลับออกมา
ชนะเลย
โอ้ให้ชนะเลยนะ
อันนี้แบบฟันธงแบบไม่อายใครเลย
ครับ เพราะว่าเราออกนอกบ้านเราเล่นเริ่มเก็บแต้มได้นะเสมอปาทูชนะบางกอกอะไรอย่างเงี้ย
ชนะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกอะตัวผมอุบไว้ก่อน
ครับ
ตัวที่เจ็บๆพวกนี้อาจจะกลับมาได้แล้ว หรือไม่กลับมาหรือยังไงก็แล้วแต่คัมเบะเป็นคนจัดตัว
ครับ โอเค นะ
เราก็ได้แค่วิเคราะห์เอาข้อมูลมาให้
ครับ
นะฮะ
ก็ตามลุ้นกันได้ครับท่านผู้ชมวันเสาร์นี้นะ6
ครับ
โมงเย็นครับที่สนามนาทวีสเตเดียมนะใครไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะส่งแรงเชียร์แรงใจไปด้วยกันก็ขอให้เรารักษา
ครับ
อันดับเกาะกลุ่ม
โอ้ยได้ชนะนี่
ทีมนำไว้
ขึ้นเลยนะ
โอเค
14
เพราะเราห่างโซนเลื่อนชั้นแค่3แต้ม
ชนะก็เป็น14ไง
ใช่ฮะต้องลุ้นกันต่อไปครับ
น่าลุ้นน่าลุ้นครับ
โอเคฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวในช่วงหน้าสตาร์พยัคฆ์มาดูกันว่าผมจะไปจับเข่าคุยกับใครสักครู่
ครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็น BG Leo Bangkok Airways World เมืองไทยประกันชีวิต Stanley Plan B โรงพยาบาลแมคคอมิก แม็กฟิตเนส แลคตาซอย การ์ตูนคลับชาแนล สาริการีโนเวชั่นและ Toyota Rich ผู้ชมยังอยู่กับเรานะฮะรายการอย่างเป็นทางการของสโมสรเชียงใหม่ FC นะครับ Inside Tiger
ไทเกอ ร์
นี่ครับพี่เอกสตาร์พยัคฆ์
ครับ ครับ
ก็สัปดาห์นี้ผมจะไปพูดคุยกับนักเตะที่ต้องบอกว่าตอนย้ายมาเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ยแฟนบอลงงหือ เอาลงที่ไหนเล่นไหวเหรอนู่นนี่นั่นปรากฏว่าลงสนามมาแล้วเป็นไง
เกิน โอ้โหสุดยอดเลยใช้ได้
ตัวจริงนะ ทั้งรุกและรับคือ
ลุกลับ
มีระเบียบวินัยมากแล้วก็
แข็งแกร่ง
เป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆเลย
ใช่
ตอนนี้ก็ยึดพื้นที่ทางกราบซ้ายไปแล้ว
ครับผม
นี่เลยฮะไปพบปะพูดคุยกับนักเตะจอมเก่ามากประสบการณ์นะฮะก็อยู่โอสถสภามาแล้วโอ้โหแบบ เกือบ10 ปีได้อะตอนนี้ย้ายมาอยู่กับเราแล้วนะประสบการณ์ของเขาจะช่วยใช่ไหม
ครับ
FC อย่างแน่นอนกับคนนี้ฮะบุญมีบุญรอดครับผม
ครับผม
มีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม แบ็กซ้ายนะที่หลายคนได้เห็นฝีเท้ากันไปนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของเชียงใหม่ FC นะบุญมีบุญรอดเลยฮะผมจับมาสัมภาษณ์พูดคุยกันในวันนี้แล้วนะจับมือครับมีต้อนรับสู่เชียงใหม่
ครับผม
FC นะครับ
ครับยินดีครับ
ผมบางคนเห็นบุญมีครั้งแรกได้ตกใจว่าเอ๊ะ ลุงคนนี้อายุเท่าไหร่กันแน่เนี่ยเป็นปริศนากันเหลือเกินแต่เห็นเขาวิ่งฟิตปึงปัง90 นาทีไม่มีหมดงงในพละกำลังวังชาเลยโอ้โห มีบอกกันตอนอายุจริงๆเท่าไหร่
อายุจริงๆปีนี้35นะครับ
โอ้โหดูฮะผู้ชม90 นาทีนี่สบายๆเลยเล่นได้เลยนะฮะชีวิตเส้นทางลูกหนังนี่ตั้งแต่ เล่นมาเนี่ยแบบเป็นเรื่องบรรราวจนถึงปีนี้เนี่ยกี่ปีนะฮะที่วิ่งอยู่บนสนามหญ้าเนี่ย
ก็ปีนี้ปีที่11ครับ
ดูฮะโอ้โหผู้ชมเส้นทางลูกหนัง11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไปผจญภัยไปอยู่กับทีมอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เริ่มแรกก็ เซ็นสัญญากับสโมสรการท่าเรือก่อนครับโดยเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
ดาวรุ่งครับดาวรุ่งเซ็นกับท่าเรือก่อนทีนี้ก็
แน่ โอ้โห
พอเรียนจบ
ครับ
หมายถึงปี4ครับที่มหาลัยมออีสเทิร์นเอเชียเงี้ยก็ได้ไปคัดตัวกับ
อือฮึ
สโมสรโอสถสภา M150 ครับ
อืมฮะฮะ
ยุคนั้นก็มีพี่เบ้
ครับ
มีนชัด
ครับ
ทำทีมอยู่ครับ
โอ้โห
ก็คัดได้ 2 อาทิตย์ก็ติดอะไรเงี้ยเขาบอกจะเซ็นสัญญาไหมผมก็ดีใจมากผมก็ตอบตกลงเลยอะไรเงี้ย ก็อยู่โอสถมา มา3 ปี
อือฮึ
แล้วก็กลับไปท่าเรืออีก
ครับ
เพราะนั้นอาจารย์ผมทำครับอาจารย์ไพบูลย์โค้ชไพบูลย์เริ่มมรัตน์ทำอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคฮะ
พออาจารย์ทำปุ๊บได้แมตช์เดียวแกก็ลาออกเลยเงี้ยแล้วพี่เตี้ยเข้ามาทำแทน
นะ
<laughs> พี่เตี้ยสมก็ปีนั้นก็พี่เตี้ยเข้ามาทำก็ได้แชมป์ครับได้แชมป์
นะ ครับ
โตโยต้ามั้งรู้สึกว่าชิงกับเทโรอะไรเงี้ย
อาๆ ครับครับ
ได้แชมป์ปุ๊บทีนี้ก็
อืม
พี่เตี้ยบอก จะเซ็นสัญญาต่อไหมเงี้ยผมก็คิดอยู่อะไรเงี้ยผมก็
อืม ครับ
เลยกลับมาโอสถดีกว่าพอดีจังหวะพี่เบ๊ขึ้นเป็นโค้ชใหม่อะไรเงี้ย
อาๆ อ๋อ
ก็เลยกลับไปอยู่โอสถแล้วก็ยาวเลย
ก็เหมือนไปๆมาๆระหว่างท่าเรือกับโอสถนะ
ไปใช่ครับ ก็เลยอยู่โอสถมายาวเลยครับจนหมดสัญญาปีนี้ผมก็คิดอยู่ว่าอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โฮ
พอดีก็เลย ออกมาดีกว่าหาความท้าทายใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม ครับครับสรุปว่าอยู่โอสถมากี่ปีเนี่ยเฉพาะโอสถเนี่ยรอบหลังเนี่ย
เฉพาะโอสถรอบหลังมาอยู่ก็10 ปีพอดีครับ10 ปีนี้พอดี
โอ้โฮดูครับผู้ชมเรียกว่าเป็นลูกหม้อของโอสถสภาหรือเป็นโอสถแมนอะไรอย่างงี้ดีกว่านะฮะถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไม่ว่าจะเป็นอดิศักดิ์กานูนะกฤษดาเกนเดมนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
พวกนี้ก็คือเคยเล่นกับเชียงใหม่มาทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โฮพอ ได้รับคำตอบจากผู้ใหญ่ว่าโอเคมาเล่นกับเชียงใหม่ FC เงี้ยความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ฟังแนวทางแล้วว่าทีมเชียงใหม่
อือฮึ
FC
อือฮึ
อยากขึ้นไปเล่นไทยพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยผม
ครับครับ
ก็ดีใจด้วยเพราะมันเป็นความท้าทายใหม่ของผมด้วยว่าเราอายุขนาดนี้แล้วเรายังเล่นได้แล้ว
อะฮะ ใช่ๆ อืม
เราจะสามารถพาทีมเชียงใหม่ขึ้นไปเล่นไทยพรีเมียร์ลีกได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม ครับโอ้โฮ
ส่วนตัวผมแล้วผมเป็นนักสู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ผมว่าผมเล่นบอลไม่เก่งนะแต่แบบผมสู้อะไรเงี้ยตลอด90
ครับ
นาทีผมจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ผมอยากชนะอะไรเงี้ยที่
อืม ครับ
ถ้าผมลงไปเล่นนะอะไรเงี้ยครับ
อือฮึโอ้โฮสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชื่นชมบุญมีเป็นการส่วนตัวครับท่านผู้ชมก็คือการดูแลรักษาตัวเองเรื่องของระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตนะฮะไม่ง่ายเลยกับนักฟุตบอลคนหนึ่งที่อายุเนี่ยแตะเลข3เนี่ยเป็นธรรมดาที่จะต้องมีความร่วงโรยไปนะฮะความแตกต่างก็มีจากที่เคยเล่นระดับ
ครับ
ไทยลีกมาตั้งเป็น10ปีนะมาปีนี้ มาเล่นในระดับ ดิวิชั่น1หรือว่าไทยลีก2มันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่าบอลทุกวันมันไม่แตกต่างนะครับยิ่งทุกวันเนี่ยระบบเอาฟุตบอลเข้าระบบทีมเข้ามาเสริมเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องอะไรการ
อือฮึ ครับ อะฮะ ครับ
ฟิตเนสแล้วก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอก
อือฮึ อืม
คือบอลไม่ต่างกัน
ครับ
แตกต่างกันที่ แต่ละทีมสามารถ เขาเรียกว่าจูนนักเตะเข้าด้วยกันแล้วก็
ครับ
เล่นไปตามระบบที่โค้ชบอกได้ไหมแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ
อืม
physical แล้วก็เรื่องระเบียบวินัยการดูแลตัวเองครับ
ใช่ๆ ใช่ไหมซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่มีแบบเป็นจุดเด่นของมีเลยนะครับครับผม
ใช่ครับใช่
พอมาอยู่เชียงใหม่แล้วครับมี ได้ลงเล่นใน700ปีเป็นรังเหย้าของพยัคฆ์ล้านนาได้สัมผัสกับแฟนๆในสนาม700ปีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
ครับ
ผม ความรู้สึกผมเป็นนักบอลอาชีพผมก็
อืม
อยากมี stadium อยากเห็นแบบ แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะอะไรเงี้ย
อาๆครับ
ผมก็เข้าใจว่า ทีมเชียงใหม่เนี่ย
อือฮึ
เป็นทีมที่แบบเขาเรียกว่าเมืองที่ใหญ่นะจังหวัดที่ใหญ่อะไรเงี้ย
ใช่ๆ ครับ
คืออยากให้แฟนบอลเชียงใหม่อะ ช่วยเข้ามาเชียร์กันเยอะๆอะไรเงี้ยให้กำลังใจพวกผมเยอะแล้วผมก็จะ
ใช่ไหม ครับ
เก็บ3แต้มตลอดไปเพื่อเป้าหมาย
นี่ ครับ
ที่การตั้งไว้
ยิ่ง เล่นทางริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดกับแฟนบอลเลยนะจะได้ยินหมดเลยเสียงอะไรต่างๆหรือแม้แต่การออกนอกบ้านโอ้โหจะได้รับการกดดันจาก
ใช่ ใช่ใช่
ฝั่งของเจ้าถิ่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ครับจากที่เคย อยู่ในเมืองหลวงมาตลอดนะฮะ
อือฮึ
พอมาอยู่เชียงใหม่นะฮะ ขึ้นเหนือเลย
ครับ
อาหารการกินภาษาวัฒนธรรมเปลี่ยนไปหมดเลย
ครับ ครับ
เป็นไงเรื่องของการปรับตัว
ก็เรื่องปรับตัวก็ผมว่าผมปรับตัวไม่ยากครับผมอยู่ที่ไหนผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอะไรเงี้ยมาอยู่ที่เชียงใหม่ก็อาหารการกินเยอะนะพี่
ครับ อาหารเมืองอาหารเหนือนี่ไปลองอะไรบ้างไหมอย่างเนี่ยกินเลย
อาหารเมืองโอ้โห ก็อาหารเมืองก็กินพวกข้าวซอยพวก
นะ
อะไรฮะ ครับกินได้กินได้ฮะ <laughs>
<laughs> จริงๆเจ้าตัวเป็นคนอีสานแล้วคุณผู้ชมก็คือบ้านเกิดที่จังหวัด
ครับ สุรินทร์ครับสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะฮะโอ้โหแต่ว่าจะมีความสนิทกับ อดิศักดิ์กาโนเพราะว่าก็เคยอยู่โอสถด้วยกันมาก่อนนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ การที่มาอยู่เชียงใหม่ FC เนี่ยแน่นอนว่าเราค่อนข้างจะเป็นพี่ใหญ่ เป็นระดับเก๋าคนหนึ่งแหละใครๆก็ค่อนข้างจะนับถือในประสบการณ์นะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่คิดว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆได้
อือฮึ
ในฤดูกาลนี้ครับคือ
ครับ คือตรงนี้ครับคือ ระเบียบวินัยครับ คือไม่ได้ว่าผมความคิดผมคือ ไม่ได้ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ครับอยู่ที่ทัศนคติอะไรเงี้ยคุณเป็นเมื่อคุณเข้ามาเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วคุณควรที่จะดูแลตัวเองและมีระเบียบวินัย
อือฮึ ใช่ใช่ ครับ อืม ครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกี่ยวกับทัศนคติครับ
อืมใช่ใช่
คือ อย่างน้อยขอให้เราภูมิใจว่าเราได้มาเป็นนักบอลเชียงใหม่ FC แล้วขอให้คุณแบบทำหน้าที่ไม่ว่าจะซ้อมหรือจะแข่งขอให้คุณเต็มที่ก่อน
ครับ อืม
ส่วนที่โค้ชเขาจะใช้งานหรือไม่ใช้งาน ก็สุดแล้วแต่โค้ชเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ครับเกี่ยวกับอยากให้น้องๆสู้ก่อนสู้ก่อนครับ
ครับ อืมครับ พอใจฟอร์มของตัวเองมากน้อยแค่ไหนในฤดูกาลนี้ตั้งแต่ลงเล่นมา
ก็ เพิ่งมา พอใจในช่วง 2-3 แมตช์หลังเพราะว่าเกี่ยวกับ
อ่า
ฟิตเนสด้วยครับฟิตเนส
อืม
ความได้เล่นต่อเนื่องอะไรเงี้ยเหมือนร่างกายมันก็อยู่ตัวแล้วอะไรเงี้ย
ครับครับ อืม
แล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่
ครับ
อตัวเองแล้วก็เพื่อทีม
ผมพาบุญมีนะฮะมาสัมผัส บรรยากาศร้าน กาแฟแบบกาแฟย้อนยุคกาแฟโบราณแบบสบายๆสมนึกโกปีนะเจ้าตัวบอกก็โอเคเลยกับบรรยากาศนะฮะร้านก็อยู่ติดริมถนนเลยผู้ชมระหว่างที่เราสัมภาษณ์มีเสียงรถดังหน่อยนะแต่บรรยากาศแบบนี้นี่โอเคเลยเห็นแล้วคิดถึงบ้านเกิดเลยนะ
เหมือน เข้ากับหน้าตาผมเลย
ไม้เก่าๆอ๋อบอกพี่แบงค์พามาด้วยนี่เพราะว่าเข้ากับหน้าตาผมเป็นบรรยากาศเก่าๆแล้วไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับที่เชียงใหม่เนี่ย
โบราณโบราณ อ๋อ อ๋อไปเที่ยวไปก็ไปไหว้พระ
อืม
ก็ไปไหว้ครูบาไปไหว้
ครับ
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วก็
อืมฮึ
ดอยสุเทพแล้วก็วัดดอยคำมาครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ที่ประทับใจที่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติก็คือขึ้นไปได้ขึ้นไปที่หมู่บ้านแม่กำปองเนาะก็โอ้บรรยากาศสุดยอดครับน่าไปนั่งจิบกาแฟวันนั้นรู้สึกว่าจะขึ้นไปตอนเที่ยงอากาศยัง18-19องศาอยู่เย็นๆสบายเลยครับ
อ๋อครับ นะ นะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสจะไปอีกแน่นอน
มีโอกาสได้ไป
เชียงใหม่เราที่เที่ยวเยอะอยู่แล้วฮะโดยเฉพาะดอยอากาศเย็นๆแต่ช่วงนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
ครับ ช่วงนี้ร้อนสุดๆครับตับแลบเรียกว่าตับแลบ
โอเคครับผู้ชมก่อนจากกันไปฮะบุญมีฝากถึงพี่น้องแฟนบอลชาวเชียงใหม่พยัคฆ์ล้านนานะฮะกับการมาอยู่ถ้ำเสือของเราในปีนี้ครับผมเชิญครับ
ครับฝากเชียร์ทีมเชียงใหม่ FC ครับไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านครับอยากให้กองเชียร์เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับแล้วก็ผมสัญญาว่าจะพาทีมเชียงใหม่ FC ขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้ในปีหน้าครับผม
โอ้นี่ครับผู้ชมผมต้องบอกว่าเชียงใหม่ FC ถือว่าได้ของดีมาเลยนะฮะประสบการณ์ของบุญมีบุญรอดเนี่ยจะช่วยเชียงใหม่ FC ได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้เรื่องของระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตการวางตัวต่างๆน้องๆในทีมเอาเป็นแบบอย่างได้อย่างแน่นอนนะแล้วก็การดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็นี่เลยนะฮะ เห็นแบบนี้เนี่ยวิ่ง 90 นาทีไม่มีหมดนะความฟิตนี่ปึงปังเลยต้องบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเลยนะฮะก็ขอให้พาเชียงใหม่ FC ขึ้นไทยลีกให้ได้ทำให้เกมรับของเราแข็งแกร่งเสียประตูน้อยนะฮะแล้วก็อยู่กับเราต่อไปนะฮะกับบุญมีบุญรอดครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นคนที่ทำให้ผมคิด
อือฮึ
ว่าคำที่คนบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเนี่ย ใช้กับคนนี้ได้เลย
อืม
ฟิตมากแล้วเขาวางตัวดีนิสัยดีและเป็นคนแบบซื่อๆไม่มีพิษภัยนะบุญมีบุญรอดนิสัยดีมาก
ครับ
โอเคก็ถือว่า ประสบการณ์น่าช่วยน้องๆได้เยอะเลย
ครับผม
ขอให้พาเราขึ้นไทยลีกให้ได้แล้วเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน กองหลังที่ทำให้เราแบบไม่เสียประตูในบ้านตอนนี้ด้วยนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
แน่นปึ๊ก
โอเคพี่เอกก็
อ่ะ
รายการของเราก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับพี่เอกถ้าไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีเยอะแยะมากมายจำกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็น BG
รีโอ
บางกอกแอร์เวย์
โวล
เมืองไทยประกันชีวิต
สตาเล่
Plan B
โรงพยาบาลแมคคอมิก
Mac Fitness
แลคตาซอย
การ์ตูนคลับชาแนล
สาริกาอินโนเวชั่น
และโตโยต้าริช
ครับ
เก่งนะจำได้
ผมจำได้
อาทิตย์หน้าก็มาท่องกันใหม่แบบนี้นะ
ครับ
แล้วก็นี่ฮะตอนนี้เราถ่ายทำกันที่ไหนฮะเพื่อสถานที่
ครับ CMFC Megastore อันนี้ผมท่องไม่ได้
โอ้ อยู่ตรงไหนพี่เอก
ฮะ
อยู่ตรงไหน
ชั้น6
หน้า
เอา ตายไปเพิ่
โรงหนัง
มลิฟต์ให้เขาอีกอะ
ออกรีบมาเจอเลยหน้ารีบเลยอันนี้มาโรงหนังง่ายๆ
เออนั่นแหละ อันนี้ยาก
โอเค
ผมมาท่องไม่ได้ เออ
และนอกจากนี้ฮะยังติดตามชมรายการของเราได้ทาง
ครับ
True Vision 694 ช่องอะไรครับ
สยามสปอร์ต
ฟุตบอล
อ่า
โอเคทุกวันเสาร์ 11:30 น.พี่เอกตื่นไม่เคยทัน
เดี๋ยวนี้ดูไม่ทันเลย
ครับ
ก็มี rerun
ครับ
เจอตอนไหนก็ดูตอนนั้นแหละ ครับ
ก็มาเจอรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะพบปะพูดคุยกันแบบสบายๆแบบนี้นะฮะกับรายการอย่างเป็นทางการของสโมสรเชียงใหม่
ครับ ใช่ครับ
FC นะครับ Inside Tiger
ครับ ไทเกอร์ ครับ